สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันกับอัญญาบอนสีอีกเช่นเคย EP นี้นะคะเป็นในส่วนของ EP แบ่งปันลูกไม้สวยๆ ในราคาเบาๆ ก่อนการไปดูต้นไม้ก็เช่นเคยในทุกๆ EP เราพามาดูชุดตั้งแม่ ตู้นี้นะคะจะเป็นไซส์ตั้งแม่ชุดใหม่ที่ทางเราได้ทำการคัดเลือก แล้วก็นำมาเปลี่ยนกระถาง เพื่อที่จะเก็บตั้งแม่เพื่อทำจำนวนนะคะ เป็น รุ่นถัดไป ส่วนนี้นะคะก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ชุดลูกไม้ฟอร์มกอที่จะมีหลายๆกระถางนะคะ ติดด่างเหลืองไป ต้นนี้เราก็ยังคงนำเขามาตั้งแม่เพื่อที่จะผ่าทำจำนวนอยู่ นะคะ ก่อนการไปดูบอนสีก็เช่นเคยนะคะ มีค่าจัดส่งกรณีโอนนะคะ กี่กระถางก็ 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง กี่กระถางเหมาที่ 70 บาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้บวกเพิ่ม EP นี้นะคะยังคงเป็นในส่วนของโปรเคลียร์ตู้แบ่งปันลูกไม้สวยๆ คัดหน้าไม้ให้มาแล้วนะคะ อยู่ที่กระถางละ 50 บาท เดี๋ยวก่อนการไปดู นะคะ ต้นลูกๆ ไปดูต้นแม่ของเขากันก่อนดีกว่า ไม้เมล็ดชุดนี้นะคะ ที่ทางอัญญาบอนสีคัดหน้าไม้มาให้ แม่อุ้มฝักก็จะมีชื่อว่าวังพิกุลนะคะ ฟอร์มอาจจะไม่สวยเนาะทุกต้นฟอร์มจะไม่สวยนะคะ เนื่องจากว่า เขาผ่านการอุ้มฝักมาแล้ว แล้วพอดีเขาติดฝักใหม่ นะคะ เท่าที่เห็นอยู่นี่คือกำลังอุ้มฝักใหม่เนาะแล้วก็ผ่านการเป็นจอมไปแล้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นจอมเมื่อวันที่ 19 เดือน 11 นะคะ น้องเขาก็เลยค่อนข้างที่ฟอร์มไม่สวยสียังไม่ชัดนะคะ ส่วนเกสรของพ่อเขานะคะ ก็จะได้มาจาก ลูกไม้ต้นนี้นะคะ ส่วนนี้ก็สภาพคือจากอาการของน้องก็คือว่าผสมไปแล้วไม่ติดเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องดึงน้องเขาออก นะคะ แล้วก็จะมีเกสรในส่วนของลูกไม้ด่างเปอะตัวนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเกสรที่เรานำไปผสม นะคะ ใน ต้นแม่วังพิกุลนะคะ ตอนนี้ก็ นี่ค่ะกำลังอุ้มฝักอีกนะคะ แล้วก็จะมีเกสรในส่วน ต้นนี้นะคะ เพิ่มอีกด้วย เราไปดูลูกๆของเขากันเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นลูกไม้กระถางที่1ลักษณะหน้าไม้ทรงใบนะคะ ก็พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลยนะคะ ทุกต้นอยู่ในกระถาง4 นิ้วมีความด่างความเปรอะ แบบนี้เลยนะคะ จะติดด่างเหลืองๆนะคะ สำหรับกระถางนี้เป็นหมายเลข2ค่ะ นะคะต้นแรกเขาก็จะมีพื้นเขียวนะคะส่วนอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นสีชมพูหวานๆใบกลมๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหนก็สามารถโทรมาแจ้งหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่พ่อค้าได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกระถางที่3ลูกไม้นะคะอยู่ในกระถาง4นิ้วแต่ละกระถางมีมากกว่า1ต้นแน่นอนกระถางนี้ก็จะ โทนสีประมาณนี้นะคะ กระถางนี้หมายเลข4ค่ะนะคะพื้นใบเขาก็จะออกเป็นสีแดงมันๆนะคะติดด่างๆเปรอะๆนะคะอีกใบหนึ่งเขาก็จะมีลักษณะใบกลมๆเนาะ กระถางนี้พื้นสีก็จะเป็นโทนเดียวกันนะคะ มีแตกต่างกันที่ลักษณะใบบ้างเล็กน้อย ส่วนนี้จะเป็นกระถางที่5ค่ะใบกลมๆกัดสี แจ่มๆแบบนี้เลยนะคะพิจารณาตามหน้าไม้ที่ทางแม่ค้านำเสนอนะคะอีกต้นหนึ่งเขาก็จะมีลักษณะใบกลมๆน่ารักน่ารัก เรามาดูกันที่กระถางที่6ค่ะ นี่เลยอีกใบหนึ่งเขาก็จะมีสีชมพูหวานๆนะคะ หมายเลข6จ้า ในส่วนนี้ก็จะเป็นกระถางที่7นะคะ1ต้น1กระถางนะคะมีมากกว่า1ต้นเนาะพิจารณาตามขนาดหน้าไม้นะคะแล้วก็เฉดสีที่ทางแม่ค้านำเสนอไปได้เลยนะคะ กระถางนี้เป็นลูกไม้กระถางที่7ค่ะ เรามาดูกันที่กระถางที่8นะคะลูกไม้ทุกกระถางอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ มีโปรเคลียร์ตู้ให้ในราคาเดียวกันทุกกระถางราคา50 บาท นะคะ ลักษณะหน้าไม้นะคะก็จะเป็นสีหวานๆนะคะใบกลมๆน่ารักน่ารัก มาดูกันที่กระถางที่9ค่ะ ก็จะมีความเปรอะๆด่างๆแบบนี้นะคะพื้นใบก็จะเป็นสีชมพู หรือว่าแดงอมม่วงนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบแบบไหนนะคะติดต่อที่พ่อค้าได้เลย กระถางนี้เป็นกระถางที่10นะคะ ก็มีความสวยงามมีความติดด่างความเปรอะ ให้ไปทุกกระถางอยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าชอบกระถางไหนสนใจกระถางไหนนะคะโทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้ที่เบอร์ 087-611-5169 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ เรามาดูกันที่กระถางนี้กระถางที่11ต้นไม่เล็กแล้วนะคะแต่ละกระถางก็จะล้นกระถางสีกันไปเลยนะคะ ชุดนี้เป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะทุกกระถางราคา50 บาทค่ะ กระถางนี้เป็นกระถางที่12นะคะ1จะมีทั้งหมด2ต้นเนาะเห็นเขียวๆนี่ไม่ธรรมดานะคะจะมีความติดด่างเหลืองเนาะแล้วก็ส่วนอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นสีชมพูหวานๆนะคะมีความด่างความเปิด อย่างที่แม่ค้านำเสนอเลยค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่13จ้ะ แบบนี้เลย ลักษณะทรงใบก้านนะคะฟอร์มไม้ รากเดินดีทะลุก้นกระถาง กระถางนี้หมายเลขที่14ค่ะ หน้าไม้แต่ละต้นนะคะแม่ค้าจะพยายามนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะได้ทำการรับชมกันโดยละเอียดเนาะ ชอบกระถางไหนนะคะสนใจกระถางไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะ กระถางนี้กระถางที่15ค่ะหูชิดใบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะมีความด่างความเปิด หน้าไม้ฟอร์มนี้ไซส์ประมาณนี้เลยทั้งหมดอยู่ในกระถาง4นิ้วค่ะอัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ กระถางนี้นะคะเป็นหมายเลขที่16นะคะลักษณะผืนใบเขาก็จะเป็นสีชมพูน่ารักน่ารักนะคะอีกต้นหนึ่งเขาก็จะเป็นพื้นสีเขียว กระดูกแดงๆเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่17จ้า สีก็ออกจะชมพูหวานๆนะคะหูชิดแบบนี้ติดด่างแล้วนะคะมีความด่างเขียวแล้วก็ติดด่างแดงด้วยนะคะสำหรับกระถางนี้หมายเลขที่17จ้า กระถางนี้หมายเลขที่18ค่ะ ทุกกระถางนะคะเป็นลูกไม้ทั้งหมดเนาะเพาะมาจากเมล็ดนะคะเป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่ออยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ รากเดินดีทะลุก้นกระถางแล้ว กระถางนี้กระถางที่19จ้าใบกลมๆด่างๆเปิดๆแบบนี้เลยนะคะก็จะมีต้นเล็กๆนะคะที่คู่กันไปด้วยเนาะ คุณลูกค้าก็พิจารณาตามหน้าไม้นะคะที่ทางแม่ค้านำเสนอไปได้เลย กระถางนี้หมายเลขที่20จ้า โทนเขียวๆนะคะ สว่างสว่างกัดสีก็จะมีจุดแดงๆนะคะ แบบนี้เลยมีขอบแดงมาแล้วนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางที่21จ้า มีความด่างความเปิดแบบนี้เลยนะคะ สนใจเบอร์ไหนนะคะ ชอบเบอร์ไหนก็สามารถติดต่อกันมาได้เลยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่22จ้า นะคะ ใบกลมๆโทนสีเข้มๆหวานๆแดงๆนะคะ ก็เลือกเอาที่คุณลูกค้าชื่นชอบเนาะ กระถางนี้หมายเลขที่23จ้า นี่เลย หนึ่งกระถางมีมากกว่า1ต้นเนาะ นะคะ กระถางนี้หมายเลขที่23จ้า กระถางนี้เป็นหมายเลขที่24นะคะ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้ทั้งหมดอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ มาดูกันที่กระถางที่25จ้ะ นี่เลยนะคะสองต้นนี้มีความตัดกันอย่างเห็นได้ชัดเนาะ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นสีแดงๆอมน้ำตาลนะคะ อีกต้นหนึ่งเท่าที่ดูก็จะเป็นโทนสีเขียว กระถางนี้หมายเลขที่26จ้า ใบกลมๆหน้าฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ หมายเลขที่26จ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนหมายเลขที่27นะคะ ทางอัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเนาะ เราจะทำการแพ็คแบบครอบแก้วนะคะ ลงกล่องกระดาษจัดส่งโดย ไปรษณีย์ไทยนะคะ แบบ EMS กระถางนี้หมายเลขที่27จ้า กระถางนี้หมายเลขที่28ค่ะ มีความหวานหวานฉ่ำๆเปรอะๆแบบนี้เลยนะคะ แม่ค้าจะพยายามให้ดูหน้าไม้กันอย่างละเอียดเนาะ กระถางนี้หมายเลขที่28จ้า มาดูกันที่กระถางที่29นะคะ เข้มๆดุๆดังๆแบบนี้นะคะ ฟอร์มไม่เล็กนะคะ แต่ละกระถาง หมายเลขที่29จ้า กระถางนี้หมายเลขที่30มีความด่างความเปิดใบกลมๆสีเข้มๆนะคะ ใบก็จะมันๆเงาๆเนาะ พิจารณาตามหน้าไม้ได้เลย กระถางนี้หมายเลขที่30จ้า เรามาดูกันที่กระถางที่31นะคะ หน้าไม้ก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะ เริ่มจะกัดสีแดงๆเข้มๆมาแล้วเนาะ สำหรับอีกต้นหนึ่งก็จะมีความด่างความเปิดแบบนี้เลย กระถางนี้หมายเลขที่32จ้ะนะคะต้นแรกก็จะเป็นสีชมพูหวานๆแบบนี้นะคะก็ยังคงใบกลมๆน่ารักน่ารักเนาะ มาดูกันที่กระถางนี้หมายเลขที่33จ้า นะคะ เปรอะๆด่างๆแบบนี้นะคะลักษณะทรงใบก็จะเป็นใบไทยเนาะ กระถางนี้เป็นกระถางที่34ใบนี้ก็จะกัดสีช้ำๆมาแล้วนะคะอีกต้นก็จะใบกลมนะคะขอบใบก็จะมีด่างแดงๆ กระถางนี้กระถางที่35จ้าใบกลมๆด่างๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้าก็สามารถพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอเนาะชอบเบอร์ไหนหมายเลขไหนนะคะก็โทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้เลยที่เบอร์ 0876115169 ค่ะ กระถางที่36นะคะ นี่เลยหน้าไม้ประมาณนี้เนาะติดด่างเหลืองนะคะสวยๆแบบนี้เลยฝากคุณผู้ชมไปเลี้ยงๆลุ้นๆนะคะดูพัฒนาการพร้อมๆกันกับทางอัญญาบอนสีนะคะขอแจ้งเงื่อนไขการจัดส่งนะคะกรณีโอนเหมากี่กระถางก็50 บาทกรณีเก็บเงินปลายทางสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะเหมาก็70 บาทพื้นที่ห่างไกลเรา ไม่ได้บวกเพิ่มเนาะอัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นอยู่ภาคอีสานค่ะ กระถางนี้เป็นกระถางที่37ค่ะ ทุกกระถางนะคะเป็นกระถาง4นิ้วเนาะ กระถางที่38ค่ะ นี่เลย สีชมพูหวานๆด่างๆแบบนี้นะคะสำหรับกระถางนี้ มาดูกันที่กระถางที่39จ้า กระถางนี้เป็นกระถางที่40นะคะ นี่เลยสวยๆนะคะลูกไม้ก็คือบอนสีที่เพาะมาจากเมล็ดที่ยังไม่มีชื่อนะคะ กระถางนี้กระถางที่41จ้า นี่เลยใบมันเงาเงานะคะมีความติดด่าง สวยๆแบบนี้นะคะหมดหน้าหนาวแล้วเนาะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนนะคะบอนสีเขาก็จะกลับมามีสีสันสดใสเช่นเคย กระถางนี้กระถางที่42นะคะ ฟอร์มโตๆล้นๆกระถาง4แบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางที่ 43 ค่ะ มาดูกันที่กระถางที่ 44 นะคะ ลูกไม้แต่ละกระถางนะคะเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะมีความสวยงาม เป็นพื้นฐานในแต่ละต้นนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ 45 จ้า สายหวานนะคะ ใบกลมๆน่ารักน่ารักนะคะ กระถางนี้เป็นลูกไม้กระถางที่ 45 จ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ หมายเลขที่ 46 มีความเข้มความดุเนาะแต่ก็ยังแอบแฝงด้วยเนี่ยค่ะ ด่างๆเปอะๆ ชุดนี้ผ่านการคัดเลือกมาจากคุณพ่อค้ากันแล้วนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ 47 จ้า กระถางที่ 48 ค่ะ ต้นโตๆนะคะ ล้นๆกระถางสีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในแต่ละต้น หมายเลขที่ 48 จ้ะ กระถางนี้เป็นหมายเลขที่ 49 นะคะ ต้นนี้เขาก็จะมีความเข้มๆดุๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาต่อกันที่กระถางที่ 50 นะคะ ก็จะแน่นๆแบบนี้เลย กระถางนี้มีทั้งหมด 3 ต้นเนาะ นี่เลยค่ะ โทนสีเขาก็จะแตกต่างกันไป มาต่อกันที่กระถางที่ 51 จ้า ลักษณะทรงใบเฉดสีแล้วก็หน้าไม้แบบนี้เลย กระถางนี้หมายเลขที่ 52 ค่ะ มาดูกันที่กระถางที่ 53 นะคะ เป็นลูกไม้หน้าสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดชื่นชอบก็สามารถเลือกซื้อเลือกชมกันได้ กระถางที่ 54 จ้า ลูกไม้ใน EP ที่ 53 นี้นะคะ ทุกกระถางในราคาเดียวที่ 50 บาทเนาะจะกี่กระถางนะคะ กรณีโอนก็มีค่าจัดส่ง 50 บาท เก็บเงินปลายทาง มีค่าจัดส่ง 70 บาท กระถางนี้หมายเลขที่ 55 จ้า สายหวานๆนะคะ โทนหวานๆสว่างๆแบบนี้ไม่ควรพลาด กระถางที่ 56 ค่ะ กระถางนี้เป็นหมายเลขที่ 57 นะคะ จะเป็นออกโทนสีน้ำตาลอมม่วงๆนะคะ อีกต้นหนึ่งเขาก็จะออกโทนสีขาวสว่างสว่างนะคะสำหรับกระถางนี้ กระถางนี้หมายเลขที่ 58 จ้า นี่เลยฟอร์มเตี้ยๆพุ่มๆใบดกๆหนาๆแบบนี้เลย กระถางนี้หมายเลขที่ 59 ค่ะ กระถางนี้นะคะเป็นหมายเลขที่ 60 เนาะ สำหรับ EP นี้นะคะทางอัญญาบอนสีก็ต้องปิดท้ายกันด้วยที่กระถางนี้นะคะมีความน่ารักน่ารักด่างๆเปิดๆแบบนี้เลย คุณผู้ชมท่านใดชื่นชอบกระถางไหนนะคะก็สามารถแคปหน้าจอหรือว่าโทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้เลยที่เบอร์ 0876115169 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะคะ สำหรับ EP นี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณทั้งคุณลูกค้าเก่าแล้วก็คุณลูกค้าใหม่นะคะที่ยังแวะเวียนกันเข้ามาให้กำลังใจนะคะกับ ทางช่องอัญญาบอนสีฝากรบกวนนะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะแล้วก็ทางสวนเล็กๆอีกสวนหนึ่งด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะทางอัญญาบอนสีก็ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็ต้องกราบสวัสดีค่ะ